สวัสดีค่ะจำได้นะคะว่าเคยมีสมาชิกกลุ่มราสเบอรี่และแบล็คเบอรี่เนาะถามว่า ยอดแบบนี้เป็นอะไรนะคะ เกิดจากอะไรนี่ค่ะ วันนี้เมืองน่านเนาะอากาศก็จะถามว่าร้อนไหมร้อน แต่ว่ามันก็จะมีอากาศแบบ เย็นเย็นสลับแบบ อบอ้าวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คือ ยอดราสเบอรี่เป็นอะไรแบล็คเบอรี่เป็นอะไร ถ้ามีลักษณะนี้แต่ไม่มีตัวแมลงนะคะนี่ค่ะ ให้ดูตัวเขาเลย นี่ค่ะ นี่ เจอเยอะเจอบ่อย ถ้าอากาศ เย็นอากาศร้อนสลับกันนะคะ เขาจะมาช่วงเช้าเช้า กับช่วงที่แบบ เย็นเย็น ในช่วงที่ก่อนมืดนะคะ เขาก็จะมากินอันนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็จะตอมแล้วกัดแทะนะคะ ดูดน้ำเลี้ยงเนี่ยค่ะ เป็นนะคะแบล็คเบอร์รี่ก็เป็นราสเบอร์รี่ก็เป็น แก้ยังไงเหรอคะทางเราจะตัดออกทั้งหมดนะคะ ก็คือมันดูดน้ำเลี้ยงแล้วสร้างความเสียหายแล้วนะคะ ก็คือ ต้องตัดออกแล้วก็พ่นอะไรบ้าง ทางนี้ใช้หญ้าดอกขาวหมักนะคะ หญ้าดอกขาวจะเป็นกันแมลงแล้วก็เป็นปุ๋ยไปในตัวค่ะ